แนวการ coaching ของเขามันเป็นสิ่งที่สมัยนั้นมันเป็นสมัยดัสกร ภานุพงศ์ก็อยู่ด้วยกันตอนนั้นตอนที่ตอนนี้พี่เข้าไปก็
อืม
คือทุกคนก็เนี่ยก็พยายามซึมซับจากไบรอันให้ได้มากที่สุด
และนี่คือสาระลูกหนังกับโค้ชเชน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่โค้ชเชนทอล์คนะครับ อันนี้เป็น อี พี ที่สามแล้วหลังจากก่อนหน้านี้เราพาคุณผู้ชมไปต่างประเทศรอบนี้ครับ เรามาคุยกับโค้ชที่ต้องบอกว่าคลุกคลีอยู่ในวงการฟุตบอลมาหลายปีจากหนุ่มที่เป็นทำ graphic design ตอนนี้เขามาเป็นล่ามแล้วก็เป็นโค้ชฟุตบอลแล้วครับ สวัสดีครับพี่เอ็กซ์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับคุณเอกครับสวัสดีครับขอบคุณที่ให้เกียรติ
ครับ ก็
สวัสดี
โค้ชเชนทอล์คครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับอาจารย์เชนครับ
การเข้ามาสู่วงการฟุตบอลครับพี่ว่าเริ่มต้นมาได้ยังไงครับพี่
ก็จริงๆพี่ก็ไปเรียนที่ประเทศอังกฤษนะฮะตั้งแต่อายุสิบเอ็ด สิบสี่ปีก็จบที่นั่นจริงๆจบทางด้าน graphic design แต่ว่าก็เป็นคนที่รักในกีฬาฟุตบอลอยู่แล้วตั้งแต่เด็กแล้วก็แน่นอนก็เติบโตมากับทีมรักอย่างแมนยูนะฮะก็ก็เชียร์มาตั้งแต่เด็กตั้งแต่อายุสิบเอ็ดนะไปถึงก็มองหาแมนยูก่อนเลยนะแล้วก็เรียนที่นู่นจบที่นู่นแล้วก็กลับมาถึงก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นช่วงเหมือนโชคชะตามากกว่าเพราะว่าช่วงนั้นเป็นปีรู้สึกจะปีสองพันเก้าช่วงที่ bryan robson เข้ามาคุม
ครับ
อืม
ทีมชาติไทยพอดีแล้วก็พี่ก็คือถึงแม้จะจบ graphic design มาแต่ว่าเราก็บ้าฟุตบอลอยู่แล้วแล้วก็รักฟุตบอลอยู่แล้วมันก็เหมือนกับเป็นเป็นโอกาสตอนนั้นเหมือนกับว่าพอดีมีคนรู้จักแล้วก็ทางด้าน bryan robson เขากำลังหาล่ามอยู่พอดีล่ามฟุตบอลที่แบบรู้ภาษาฟุตบอลดีๆแล้วก็สื่อสารภาษาไทยได้ตอนนั้นภาษาอังกฤษพี่ก็อาจจะน่าจะดีกว่าภาษาไทย
อืม อืม
ก็ก็เลยแบบว่าติดต่อเข้าไปที่สมาคมนะแล้วก็เหมือนเป็นโชคชะตาพอดีก็เลยได้เข้าไปช่วยทีมชาติไทยปี สองพันเก้า สองพันสิบเอ็ด ช่วงที่ไบรอันมาคุมทีมชาติไทยพอดีครับ
ครับ
โค้ชที่ทำงานด้วยกันที่ผ่านมาครับ แต่ละคนมีจุดเด่นหรือว่ามีวิธีการโค้ชยังไงที่ที่เขาน่าสนใจบ้างครับพี่
ก็จริงๆ bryan robson เขาเรียกว่าเป็นเป็นกัปตันทีมชาติอังกฤษกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่นานที่สุดนะเพราะฉะนั้นในเรื่องความสามารถหรือว่าแนวการ coaching ของเขามันเป็นสิ่งที่สมัยนั้นมันเป็นสมัยดัสกรภานุพงศ์ก็อยู่ด้วยกันตอนนั้นตอนที่ตอนนี้พี่เข้าไปก็
อืม
คือทุกคนก็เนี่ยก็พยายามซึมซับจากไบรอันให้ได้มากที่สุดซึ่งเขาก็เป็นแนวคนที่โค้ชคนที่ลงไปช่วยซ้อมไปช่วยสอนนักเตะในสนามแบบตลอด ตลอดทั้ง session การซ้อมอย่างเงี้ยเขาก็จะอินมากแล้วก็เล่นเล่นกับเราไปด้วยแล้วก็ซ้อมกับเราไปด้วยซึ่งซึ่ง พี่ว่าทุกคนในทีมชาติไทยก็รู้ดีว่าไบรอันเป็นเป็นนักเตะดังซึ่งประสบความสำเร็จมามากเพราะฉะนั้นการที่ได้ จริงๆแล้วการที่ได้อยู่ในในการฝึกซ้อมร่วมกับไบรอันเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่แบบว่าวิเศษมากหรือว่าเป็นประสบการณ์ที่ที่ล้ำค่ามากที่ได้รู้ว่า นักเตะระดับโลกอย่าง bryan robson เนี่ยเขาเขาคิดยังไงเวลาตอนนั้นในสมัยที่เขาเป็นผู้เล่นเนี่ยเขาเขาเล่นยังไงแล้วพอมาเป็นโค้ชเนี่ยเขามีแนวคิดแนวทางของฟุตบอลที่เขาคิดเป็นยังไงอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่ที่ที่ดีมาก ซึ่งตอนนั้นพี่ก็ต้องพยายามสื่อสารให้ได้ให้ได้มากที่สุดให้กับนักเตะไทยในตอนนั้นซึ่ง ภาษาไทยพี่ตอนนั้นก็ไม่ได้ดีมากนะตอนนี้ดีขึ้นเยอะนะก็ก็พยายามพูดก็อาจจะมีพานุพงศ์คอยช่วยช่วยแปลบ้างนะตอนนั้นให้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 นักเตะไทยเข้าใจได้ได้หน่อยนะจาก bryan robson เสร็จก็จะเป็นในในยุคของ วินนี่เชฟเฟอร์แล้วก็ mano polking ซึ่งเป็นผู้ช่วยโค้ชอยู่นะในตอนนั้นวินนี่ก็เป็นโค้ชที่ประสบความสำเร็จอีกคนหนึ่งนะแน่นอนก็ในในช่วงนั้นก็จะเป็น วินนี่จะเป็นแนวเขาเรียกว่าเป็นโค้ชที่แนวการเก่งในเรื่องการตัดสินใจในในการ แข่งอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ในการเตรียมพร้อมอาจจะไม่ได้มีอะไรเยอะมากเพราะส่วนใหญ่อาจจะเป็นมาโน่ที่ที่คอยทำให้เขานะในช่วงนั้นถ้า ถ้าใครที่อยู่ในทีมชาติไทยยุคนั้นก็จะรู้ว่ามาโน่เป็นคนที่ carry out เวลา training session ทุกอย่างก็มาโน่ก็จะเป็นคนจัดการหมดวินนี่ก็จะเป็นคนตัดสินใจหรือว่าเป็นเรื่อง decision making มากกว่าซึ่งซึ่ง จุดนี้ทำให้เขาประสบความสำเร็จมามามากมายนะสำหรับวินนี่เชฟเฟอร์นะก็ ก็เป็นการทำทีมที่แตกต่างกันไปนะเพราะวินนี่อาจจะไม่ได้เข้าไปคลุกคลีกับการซ้อมเหมือนกับ bryan robson นะที่ไบรอันจะลงไปซ้อมด้วยกับเราเลยอะไรเงี้ย ก็ แตกต่างกันไปนะครับส่วนส่วน หลังจากวินนี่ก็แน่นอนก็ก็เป็นมาโน่ มาโน่ก็เป็นอดีตนักเตะมาเหมือนกันนะแล้วก็ มาโน่จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นโค้ชที่ ยังหนุ่มนะแล้วก็มีเขาเรียกว่า <coughs> ไอเดียเป็นในทาง modern football มากมาก ในทางที่เขาเป็นโค้ชคนที่ชอบเน้นในเกมรุกเขามีเป๊ป กวาร์ดิโอลาเป็นเป็นคนที่ชื่นชอบแล้วก็ เป็นแนวทางในการ coaching ของของมาโน่เองซึ่งซึ่งจุดนี้ก็เป็นจุดเด่นของมาโน่ซึ่งทำให้เขา ประสบความสำเร็จในระดับสโมสรมามาจนถึงตอนนี้ในระดับหนึ่งนะครับ
คำพูดเด็ดเนี่ยนะ ที่คนนึกถึงเลยในเวลาเจอโค้ชเอ็กซ์ก็คือ C'Mon Guys เนี่ยนะมันมันมีที่มายังไงครับโค้ชเอ็กซ์
เขาเรียกว่าเป็น culture มากกว่าของประเทศอังกฤษของฟุตบอลอังกฤษที่เขาเขาพูดกันว่า
อ่า
come on guys อะไรเงี้ย
อืมอืม
แบบเหมือนกับพยายามปลุกกระตุ้นเพื่อนร่วมทีม
อืมอืม
ไม่ว่าจะทีมไหนก็ตามเขาใช้คำอย่างนี้ตั้งแต่ตั้งแต่เล่นกีฬาไม่ใช่เฉพาะฟุตบอลนะจริงๆแล้วในในกีฬาทุกประเภทในการปลุกปลุกกระตุ้นทุกคนอะไรเงี้ย
อืมอืม อืม
come on guys ที่เป็น
อืมอืม
phrase ที่ที่เขาเรียกว่าคนอังกฤษเขาใช้กันกันกันบ่อยนะ
แววไหมครับว่าจะเริ่มจับงานโค้ชจริงจังเป็นโค้ชเต็มตัวเลย
คือมันน่าจะเป็นเป้าหมายของโค้ชทุกคนอยู่แล้วนะการที่จะเป็นเฮดโค้ชซึ่งสำหรับผมตอนนี้ก็กำลังอบรม A license อยู่ยังไม่จบสมบูรณ์แต่ก็ใกล้แล้วก็หวังว่าสักวันในอนาคตดีกว่า สองสาม ปีคิดว่าน่าหรือว่า ไม่มีใครรู้นะในฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามี อะไรเข้ามาภายในปีสองปีนี้มันก็ น่าคิดนะแต่ว่าในตอนนี้ผมก็ยังคิดว่าผมยังต้องเรียนรู้อีกอีกเยอะนะก่อนที่จะขึ้นมาเป็นเฮดโค้ชได้เพราะฉะนั้น มันเป็นเรื่องของอนาคตมากกว่าเป็นเป้าหมายของเราดีกว่าในอนาคต
กระแสมา อย่างพอสมควรเหมือนกันด้วยความที่ ทางด้านของมาโน่เนี่ยก็เพิ่ง ลาโบกมือลาจากโฮจิมินห์ซิตี้มา ก็เลยอยากจะถาม พี่เอ็กซ์ ในฐานะที่ทั้งเคยเป็น ทำงานกับมาโน่เคยเป็นผู้ช่วย ในทีมชาติไทย หลายๆกับโค้ชหลายๆคนเนี่ย คือมีความคิดเห็นว่า มีความคิดเห็นยังไงว่าการเปรียบเทียบของแฟนบอลหลายๆคนก็บอกว่าจะเอามาโน่มา แล้วต้องดูเปรียบเทียบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยการไม่เคยทำทีมไม่เคยทำทีมได้แชมป์ในลีกเลย กับ โค้ชคนอื่นหรือว่าอาจจะเป็นพี่ซิโก้ก็ได้ ทำผลงานได้ดีในทีมชาติไทยในส่วนเนี้ย มันมันสามารถเอามาเปรียบเทียบกันได้ไหมพี่
คือ ตอนนี้แน่นอนมันมีข่าวมาโน่ก็ว่างงานอยู่พอดีซึ่ง ในเรื่องของกระแสที่มาประมาณว่า ไม่เคยประสบความสำเร็จไม่เคยได้แชมป์อะไรมาก่อนอะไรเงี้ยจะดีพอสำหรับทีมชาติไทยไหม คือตัวอย่างเราคงไม่ต้องไปมองไกลนะครับ นิชิโนะเป็นโค้ชที่ชื่อมีชื่อมากมีชื่อเสียงมาก ญี่ปุ่นเป็นบอลโลกได้มา มาได้สุดท้ายมาทีมชาติไทยไม่ประสบความสำเร็จนะ แล้วก็น่าผิดหวังด้วยซ้ำไปนะเพราะฉะนั้น สำหรับพี่คือ เขาพี่คิดว่า เราต้องการโค้ชที่รู้ลึกถึงวัฒนธรรมถึงนักเตะถึงสไตล์การเล่นของแต่ละคน แนวทางฟุตบอลไทยของแต่ละคน ของแต่ละทีมแล้วก็ของแต่ละผู้เล่นตอนนี้อย่างจริงอย่างลึกซึ้งอย่างจริงใจมากกว่าจริงจังมากกว่าตอนนี้ที่ ที่ที่จะทำให้ทีมชาติไทยไปไปในทางที่ที่ดีได้แล้วก็กลับมาปลุกกระแสแฟนบอลกลับมาอีกครั้งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นพี่ซิโก้หรือว่าไม่ว่าจะเป็นมาโน่พี่เชื่อว่าสองคนนี้สามารถ ปลุกกระแสแฟนบอลกลับมาได้แน่นอนเพราะว่าเป็นเป็นสองโค้ชที่มีคุณภาพวันนี้ก็ได้มาพูดคุยกับอาจารย์เชนก็ขอบคุณมากครับ